เรื่องราวของเทปลับที่ถูกห้ามเผยแพร่ ที่บันทึกเรื่องราวของฆาตกรสุดสยองไว้ หนังแนวสารคดีที่ทำได้โคตรสมจริง กับเรื่องนี้ครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม The Sinister Record ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อยากจะบอกครับว่าหนังเรื่องนี้ครับกำกับโดยคุณยุนจุนเฮครับผมถ่ายไปแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองทางเกาหลีใต้นั่นเองครับผม โดยตัวหนังตัวนี้ครับใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบเลนส์ผ่านสายตาครับทำให้เราเนี่ยดูแล้วอินเป็นพิเศษครับน่ากลัวมากๆเลยนะครับโดยเรื่องราวในหนังครับเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้านั่นเองครับโดยทีมตำรวจและทีมกู้ภัยเนี่ยได้ไปเจอกับรถนะครับของทีมนักข่าวนะครับที่จอดทิ้งไว้นะครับที่สถานที่รกร้างแห่งหนึ่งนั่นเองครับผมโดยภายในรถก็มีม้วนวิดีโอต่างๆมากมายนะครับซึ่งตำรวจก็นำตัวม้วนวิดีโอเนี่ยครับไปทำการสืบสวนสอบสวนต่อนั่นเองครับผมโดยนะครับเรื่องราวในวิดีโอนะครับที่เก็บได้นะครับส่วนหนึ่งจะเป็นหลักฐานครับของคดีที่เกิดขึ้นแถวปูซานนะครับผมนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่รับอนุญาตให้ทำการเผยแพร่โดยเด็ดขาดนั่นเองครับผมเนี่ยเริ่มน่าสนใจเลยใช่ไหมฮะโดยนะครับภาพหลักฐานนี้นะครับเกิดขึ้นที่โมเทลนะครับอยู่ตรงชานเมืองปูซานนะครับผมเป็นคดีฆาตกรนะครับที่ทำการตุยนะครับภรรยาและทำการตุยตัวเองตามนะครับผมซึ่งเป็นเทปลับที่น่ากลัวเลยก็ว่าได้ครับผมโดยนะครับตัวหนังนะครับตัวนี้แบ่งออกเป็นสอง part นะครับเป็น part ในการสืบสวนตัวเทปลับตัวนี้ครับกับ part ที่สองครับที่น่ากลัวขึ้นอีกครับกับการตามหาวัยรุ่นลึกลับนะครับที่ปรากฏตัวขึ้นในตัวม้วนวิดีโอนี้นะครับอีกคนหนึ่งนั่นเองครับผมซึ่งก็นำไปสู่เรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติลัทธิลับบางอย่างที่โคตรสยองเลยครับผมอยากจะบอกว่าตัวหนังเนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบบ้านเช่าบูชายัญกับร่างทรงรวมๆกันนะครับผมเป็นหนังที่ใส่คอสยองขวัญเนี่ยต้องไปหาดูให้ได้เลยครับผมสนใจก็ลองไปหาดูกันได้ครับ